สวัสดีครับ FC แฟนคลับ วันนี้คดีของน้องชมพู่ศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกลุงพล เพิ่มโทษเป็น 26 ปี แต่ลุงพลขอประกันตัวสู้ฎีกานะครับ FC ทุกท่าน วันนี้แอดมินก็ต้องยอมรับนะครับ รู้สึกช็อกและก็เสียใจนิดนึง ในคดีของน้องชมพู่บ้านกกอกนะครับ ในฐานะที่เป็น FC ของลุงพลมานาน และก็มีความเชื่อว่าลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดตามความเชื่อนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องน้อมรับคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ ที่พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับ FC ทุกท่าน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือลุงพลนั่นแหละครับ แกรู้ดีที่สุดว่าแกได้ทำหลานแกจริงๆหรือไม่นะครับ คดีของน้องชมพู่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 นะครับ จนถึงตอนนี้ปี 68 ก็ 5 ปีแล้วนะครับศาลอุทธรณ์ก็พิจารณาคดีตามสำนวนที่อยู่ในศาลนะครับ อยู่ในชั้นศาลเท่านั้น คดีตามกฎหมายแล้วก็สามารถสู้กันได้ถึง 3 ศาลนะครับ FC ยังเหลืออีกศาลหนึ่งนะครับ ที่จะต้องสู้กัน คือศาลฎีกานะครับ FC ทุกท่าน ถ้าหากว่าลุงพลยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเอง ก็สามารถที่จะสู้ต่อในศาลชั้นฎีกาต่อไปนะครับ ไม่แน่นะครับ มีหลายคดีมากๆเลยนะครับ ที่แพ้ตั้งแต่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ แต่ต่อมาชนะในศาลสุดท้ายก็คือศาลฎีกานะครับ ชนะศาลฎีกาก็ทำให้หลุดคดีเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ หลายๆคดีมากนะครับ เยอะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ มีที่ชนะในศาลฎีกาแล้วก็หลุดจากคดีนะครับ หลังจากที่แพ้ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับ มาพลิกชนะศาลฎีกาได้นะครับ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่เสมอนะครับ คดีนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าลุงพลสู้และมั่นใจว่าตนเองบริสุทธิ์ ก็อาจจะมีพลิกเป็นชนะคดีได้นะครับ ในศาลสุดท้ายนะครับ มันเป็นไปได้เสมอนะครับ เพราะว่าลุงพลมีสิทธิ์ ที่จะสู้คดีเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ตนเองนะครับ หากผลการตัดสินของศาลไม่เป็นที่ถูกใจของตนเอง ลุงพลก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะสู้ต่อไป นะครับ ในศาลสุดท้าย แต่ว่าหากแพ้อีกก็ต้องรับโทษไปตามกรรมของตนเองที่ก่อนะครับ แต่หากว่าลุงพลบริสุทธิ์ ก็ไม่แน่นะครับพลิกชนะได้ก็เป็นไปได้นะครับที่แอดมินมีความเชื่อตลอดว่าลุงพลไม่ได้กระทำหลานของตนเองนั้น ก็เพราะว่าพยานหลักฐานต่างๆที่ได้รู้มานะครับ มันมีเงื่อนงำพิรุธสงสัยมากมายเลยนะครับและก็มีนักกฎหมายหลายๆท่านเลยนะครับ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ถึงคดี ในรูปคดีต่างๆนี่นะมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือพยานหลักฐานต่างๆนี่มันไม่สิ้นสงสัยนะครับมันมีพิรุธเยอะแยะเลย จึงทำให้แอดมินเชื่อตามนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อนะครับตามหลักฐานที่เราได้รู้มานะครับ FC ทุกท่านแต่ว่าในสำนวนของทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีพยานหลักฐานของเขานะครับ ในเมื่อศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์เชื่อในพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ นะครับก็ต้องลงโทษพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนั่นแหละครับเราเป็น FC เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เราไม่รู้ไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าลุงพล รู้ดีที่สุดว่าแกได้ทำหรือไม่ได้ทำนะครับถ้าหากลุงพลมั่นใจตนเองว่า เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะสู้ต่อในศาลฎีกานะครับศาลสุดท้าย อะไรอะไรมันก็ไม่แน่มีพลิกได้นะครับ FC ทุกท่าน ใดๆก็แล้วแต่นะครับโอกาสสุดท้ายก็ยังมีศาลฎีกาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของลุงพลนะครับที่มีความหวังว่าตนจะได้รับความเป็นธรรม แต่หากว่าลุงพลเป็นผู้กระทำ ทำร้ายหลานของตนเองจริงๆนะครับถึงแก่ชีวิตจริง สุดท้ายก็หนีไม่พ้นกรรมของตนเองที่ตนเองได้ก่อไว้นะครับคนที่รู้ดีที่สุดก็คือลุงพล หากลุงพลบริสุทธิ์นะครับผมก็มั่นใจเชื่อว่า สุดท้ายแล้วลุงพลก็จะได้รับ ความเป็นธรรมคืนก็คือชนะคดีในศาลฎีกานะครับหากว่าลุงพลบริสุทธิ์จริงๆนะครับมันมีพลิกมีชนะได้นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนเสมอนะครับ มันก็อยู่ในดุลวินิจฉัยของศาลฎีกานะครับ เพราะว่าศาลฎีกาเป็นองค์คณะใหญ่นะครับมีผู้พิพากษาหลายๆท่าน ร่วมกันพิจารณาสำนวนนี้แหละ สำนวนที่ศาลอุทธรณ์และศาลชั้นต้นนี่แหละครับศาลฎีกาจะเอาไปวินิจฉัยพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีองค์ประกอบคณะนี่หลายๆท่านร่วมกันพิจารณานะครับสุดท้ายแล้วนะครับศาลฎีกา จะออกผลมาแบบไหนนะครับนั่นก็คือ สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องยอมรับตามศาลฎีกานะครับ ชนะก็ชนะแพ้ก็คือแพ้นะครับ FC ทุกท่าน